ถั่งเช่าหรือว่าหญ้าหนอนนะคะ เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่มีชื่อเสียงมากๆชนิดหนึ่งในประเทศจีนค่ะ โดยสายพันธุ์ที่นำมาใช้ในวงการสุขภาพนะคะ ก็คือจะเป็นถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตค่ะ สารสำคัญในการออกฤทธิ์นะคะ ก็มีหลากหลายค่ะ อย่างเช่นตัว cordycepin หรือว่าอะดีโนซีนค่ะ ซึ่งมีการศึกษาคุณประโยชน์ของถั่งเช่าในรูปแบบของ in vitro นะคะพบว่าสารออกฤทธิ์สามารถช่วยดูแลสุขภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่างเช่นการดูแลระบบ immune มีคุณสมบัติในการเป็นสาร antioxidant ช่วยดูแลเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือด เกี่ยวข้องกับการอักเสบที่น้อยลง และก็ช่วยดูแลสุขภาพของคุณผู้ชายได้ด้วยค่ะ ถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตนะคะ มีสารสำคัญออกฤทธิ์คืออะดีโนซีนค่ะ ซึ่งตัวนี้จะไม่ค่อยพบรายงานการมีผลเสียต่อร่างกายนะคะ ยกเว้นการมีโลหะหนักปนเปื้อนค่ะ ดังนั้นจึงควรระมัดระวังการใช้ถั่งเช่าค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถั่งเช่าในท้องตลาดที่มีจำหน่ายมีหลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่มาการเพาะเลี้ยงแล้วก็สายพันธุ์ในการออกฤทธิ์ค่ะ ดังนั้นจึงต้องเลือกใช้จากแหล่งที่เชื่อถือได้ค่ะ ถั่งเช่าโมริคามินะคะ เป็นอาหารเสริมดูแลสุขภาพใน 1 แคปซูลจะประกอบไปด้วยถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตแล้วก็โสมเกาหลีค่ะ ซึ่งจะช่วยดูแลสุขภาพให้แข็งแรงใน 1 ขวดนะคะ จะบรรจุมาทั้งหมด 30 แคปซูลค่ะ ถั่งเช่าถือเป็นอาหารเสริมสุขภาพที่มีประโยชน์ แต่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวค่ะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้งานทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านยาชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าจะสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ง่ายๆใน TikTok Shop ตะกร้าเหลืองซ้ายมือที่ปักไว้ให้นี้ได้เลยค่ะ ท่านใดมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ